ผู้ชายเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยฮอร์โมนเนาะมีความต้องการทางเพศที่หลากหลายใช่ไหมด้วยการที่ศาสนาหรือคำสอนเนี่ยมันครอบเราไว้อยู่เนี่ยมันก็เลยทำให้มันมีเรื่องของแบบ OnlyFans เว็บต่างๆขึ้นมา เพื่อให้ผู้ชายเนี่ยสำเร็จความใคร่หรือว่าเอา
ชักว่าวพูดว่าชักว่าวก็ได้
ใช่ว่า <laughs> ในการระบายโดยที่มันไม่ทำให้มันผิดใช่ป่ะ sexual market value อันเนี้ยมันเป็นผู้ชายที่จะยอมเสียเงินไปซื้อเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงถ้าเป็นส่วนใหญ่
เราลองมาดูในแง่ชีววิทยาบ้าง
อ่าครับ
สัตว์เพศผู้สร้างอสุจิทุกวัน
ถูกต้อง
วันละ50ล้านตัว100ล้านตัวแต่ในขณะที่สัตว์เพศเมียเนี่ย
อืม อืม อืม
ตกไข่เดือนละครั้งครั้งละ1 เซลล์ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นถึงหน้าที่ประจำเพศสัตว์จะมีฤดูผสมพันธุ์และมีวิธีการคัดเลือกสายพันธุ์ก็คือมันไม่ได้มาจีบกันเป็นคู่ๆโดยเฉพาะสัตว์ฝูงเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ตัวที่แข็งแรงที่สุดถึงจะมีสิทธิ์ได้ตัวเมียทั้งฝูงเพราะอะไรเพราะธรรมชาติต้องการให้น้ำเชื้อที่แข็งแรงจากสิ่งมีชีวิตที่แข็งแรงดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไป
หนึ่ง ใช่ อ่า อืม อ่า อืม อืมอ่า เออ อืม อืมอืม
พละกำลังกับความงามเคยมีค่าจนกระทั่งผู้คนค้นพบความมั่งคั่ง
อืม อืม
นัยยะของผู้ชายไม่ได้ต้องไปว่าลบเก่งแข็งแรงแล้ว
อืมอืม
รวย
อ่ารวย
มีความมั่นคง
อืมอืม
เพราะเราเข้าสู่ระบบทุนนิยมแปลว่ามึงเป็นใครก็ได้มึงได้แน่
ทุนนิยมใช่ อ่าอ่า
มึงไม่ต้องแข็งแรงก็ได้ด้วยซ้ำเบาหวานความดันอะไรก็ได้มึงได้แน่
อ่า อืมเออ เออ
เพราะว่านัยยะของการได้มีเพศสัมพันธ์เนี่ย
อืมอืม
มันอ้างอิงกับทุนนิยม
ถูกถูกอืมเออ
นึกออกไหมอันนี้คือในทางชีววิทยาบวกทางสังคมศาสตร์หน่อยๆ
อืม